สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม เริ่มจะไร้สาระไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ สินค้าตัวนั้น เป็นนวัตกรรมแห่งโลกอนาคตเลยฮะ แห่งมวลมนุษยชาติเลย เพื่อนๆเคยมีปัญหาในการนั่งไหมฮะ นั่ง แล้วก็นั่ง ไม่มีปัญหาครับ ถ้านั่งนานๆมันก็จะเมื่อยหน่อย นะครับ นั่งแบบเนี้ย เมื่อยแล้วก็ตรงตูดมันก็อาจจะเปื้อนดินเปื้อนอะไรตามนั้นเลยฮะ ถ้าเราไม่อยากนั่งให้เมื่อย บางทีเราก็ต้องหาอะไรมาลองตูดหน่อย ยกตัวอย่างเช่น กล่องก็ได้ อืมเอามาลองหน่อย มันก็อาจจะทำให้เรานั่งได้ สบายขึ้น นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่สบายอีกว่ะ เราอยากได้อะไรที่มันสบายกว่านี้ เราก็ต้องหาเก้าอี้ใช่ไหม นวัตกรรมแห่งมวลมนุษยชาติ เก้าอี้พับฮะมันคือเก้าอี้พับ เก้าอี้พับคอมมานโดฮะ ไปที่ไหนก็ได้ ถ้าให้ดีไปซักผ้า เก้าอี้ซักผ้าเลย นี่ไง โหนั่งสบายครับ นั่งสบายขึ้นเยอะ ยืดขายืดแข้งได้เห็นไหม สบายกว่านั่งพื้น แน่นอนครับ น้ำหนักทนทานนะ ยืนได้ อืม นั่งได้ก็ยืนได้ครับ รับน้ำหนักได้ดี เป็นพลาสติก อย่างดีนะครับ ข้างในมันจะขึ้นมันแบบเป็นรังผึ้งอย่างเงี้ย สินค้าคอมมานโดเป็นสินค้าที่คุณภาพสูงนะครับ ยี่ห้อนี้แต่เพียงแต่ว่า เอ่อ ราคามันก็อาจจะแพงนิดนึง แต่วัสดุเขาใช้คุณภาพดี เวลาพับมามันก็เหลือแค่เนี้ย เวลาไปไหนก็เสียบไว้ใต้เบาะรถก็ได้ครับ ง่ายดี แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ ไอ้เก้าอี้แบบเนี้ย คือมันควรจะตั้งที่พื้นที่มันเท่ากัน เพราะถ้าพื้นมันไม่เท่ากัน ไอ้ตัวล็อกที่มันอาจจะหลุดออกมาได้ครับ เนี่ยควรจะตั้งกับพื้นเรียบ ตั้งกับบนพื้นปูนหรือพื้นดินก็ได้เสียบลงไปเลยให้มันพอดีพอดีกัน แต่อย่าไปตั้งบนพื้นหินให้มันแบบ ไม่ไม่ตรงล็อกกันตรงเนี้ยมันอาจจะหลุดออกมาได้ เท่านั้นเลย แล้วทน ทนมาก ทนชิบหายนะครับ นี่โดนปั๊บ ไม่มีปัญหาครับ ไม่แตก แต่หัวจะแตกเอาฮะ เสียงทำเสียงดัง ใช้ได้ นั่งได้สบายเลย ก็สนใจก็ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ พอดีสินค้ามันใหญ่ มุมมองก็ต้องเปลี่ยนไป สวัสดีครับ